กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZENNY 69 ครับผม วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ Road to Starfort 144 แบบฉบับ ID ใหม่ แล้วก็เป็นสายฟรีนะครับผมก็จะรวบรวมการทำของตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึง Starfort 144 นะ เอาแบบให้เห็นรายละเอียดเนี่ยชัดเจนเลยว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ทุกกระบวนการผมจะอัดคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆดูจบไปแล้วเนี่ยรับรองว่าทำ Starfort 144 ได้ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะครับผมเอาละ EP 2 เนี่ยห่างกับ EP แรกแค่วันเดียวเนาะวันนี้เป็นวันที่ 3 กับการเล่นตัว ID นี้แล้วนะครับผมแต่ว่าบังเอิญวันนี้เนี่ยไอตัวกิจกรรม Star Cat เนี่ยมันยังไม่หมดนะ ผมก็เลยต้องหาเงินมาตีบวกต่อนะครับ แต่ว่าใครที่ติดตามตั้งแต่ EP 1 เนี่ย จะรู้ว่าผมไม่มีตังค์แล้ว วันนี้วันที่ 4 เนาะ EP 1 จะเป็นวันที่ 3 นะครับ แต่บังเอิญเนี่ยผมนึกออกอยู่อย่างหนึ่งนะคือวิธีการหาเงินแบบรวดเร็ว แล้วก็เพื่อนๆสามารถทำได้แบบทุกคนเลยนะ แต่ว่าต้องขยันหน่อยนะครับผมก็คือเรื่องของ Dungeon Story Exploration นะครับ อันนี้ถือว่าหาเงินได้แบบสบายๆเลยนะเมื่อเรามาเคลียร์ตัวบทของ Story Exploration นะครับผมก็จะได้ตัวอุปกรณ์สวมใส่นะไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหน้ากากเหรียญนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ได้ EXP ด้วยนะนี่จำเป็นเนาะแล้วก็จะได้ตัวผงในการอัพเลเวลของนะ แต่ที่สำคัญเลยคือเรื่องของ Red Meso 10 ล้านนะครับ ซึ่งเราสามารถเคลียร์ได้แต่ละตัวเนี่ยหนึ่งครั้งเนาะก็เท่ากับว่าถ้าเกิด ID เราเนี่ยมีตัวละครหลายตัวเนี่ยเราก็สามารถหาเงินได้แบบเร่งด่วนนะหลายตัวเลยนะอย่างเช่นผมยังอยู่ 3 ตัวเนี่ยก็คือ 30 ล้าน Red Meso นะหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีแบบ 5 ตัว 6 ตัว ก็รับไปเลยครับผม 50-60 ล้านเมโซภายในเวลาไม่นานนะครับ ผมก็เลยนี่แหละ ก็เลยไปเคลียร์ภารกิจมาแล้วเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็มีเงินขึ้นมาแล้วนะ ก็ Red Meso เนี่ยประมาณ 37 ล้าน แล้วก็เมโซประมาณ 40 ล้านนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการตีบวกกันต่อนะครับ ผมวันนี้เนี่ยตอนนี้เรายืนอยู่ที่ Starfort 120 เนาะผมก็เล็งเอาไว้ว่า อยากจะได้สักประมาณ 126 นะหรือว่าถ้าโชคดีเนี่ยก็อยากจะไป 130นะแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะก่อนอื่นก็ต้องไปซ่อมแซมของที่เราตีแตกซะก่อนนะครับผมอ่ะก่อนจะไปดูนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องของตัว Maple Adventure นะครับผมของที่แจกเนาะก็ถือว่าแจกของได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ตัวกล่องของส้มเนาะ เรื่องของอันนี้สำคัญเลยนะเนี่ยได้อีก 10-20 ล้านเนี่ย เป็นเรื่องของกล่องแล้วก็แจกตัวหินเลื่อนขั้นนะครับอันนี้อุ้ยอีก20 ล้านอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีเงินในการ ตีบวกต่อนะครับแล้วก็แจกสกอร์12 ดาวอันนี้ผมยังไม่กดรับเนาะ แจกตัวโซนะครับอันนี้ยังไม่กดรับแล้วก็แจกตัว หินอัปเกรดชุดนะครับแจกตัว Potent Score 100% อันนี้จะเปลี่ยนให้เราของเราเนี่ยกลายเป็น Potent Unique นะครับก็โอเคนะถือว่าดีนะ แล้วก็แจก กล่องตีบวกใบสกอร์อันนี้เดี๋ยวของดีนะเนี่ย แล้วก็แจกกล่องแดงอันนี้เป็นของแดงเนาะซึ่งผมยังไม่กดรับ นะครับแล้วก็แจกตัวเป็น ใบซ่อมนะครับใบซ่อมนี้เนี่ยเราสามารถซ่อมได้ ของเขียวของแดงคือของทุกอย่างที่แตกอะใบซ่อมนี้เป็นแบบ ใบซ่อมแซมแบบพรีเมียมเนาะซึ่งผมยังไม่เก็บนะครับเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปซ่อมแซมชุดก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมก็ทำใบซ่อมแล้วเนาะ นะครับใช้ประมาณ3ล้านเมโซในการซ่อม1ครั้งนะครับเดี๋ยวต้องซ่อมหมวกก่อน ที่ว่าจำเป็นเนาะ แล้วก็ ซ่อมรองเท้า นะครับ ผมจะเน้นตัว ที่เป็นของให้ status ของเลือดก่อนนะครับก็จะมีหมวกมีชุดแล้วก็มีรองเท้ากับถุงมือนะครับ4ชิ้นเนี่ยเราต้องเน้นก่อนเนาะ โอเคตอนนี้เรามีงบประมาณอยู่ที่90 ล้านนะเดี๋ยวเราจะไปตีบวกนะครับผม อ่ะหลังจากการตีบวก จบไปที่เรียบร้อยนะ เมื่อกี้เราเริ่มต้นอยู่ที่งบประมาณ 90 ล้านที่เรามีอยู่เนาะ ก็ปรากฏว่าหายไปประมาณ 60 ล้านนะครับ ถือว่าดวงไม่ดีนะ เพราะว่ามีจังหวะที่เราเสีย สกอร์ตีบวกไปแบบใช่เหตุเลยนะครับ ผมหัวร้อนด้วยแหละ ก็เลยอัดสกอร์ไป ปรากฏว่าไม่ติดเลยนะผม แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้รองเท้านี่แหละ หัวร้อนจัดๆเลย เพราะว่า มันแตกปุ๊บ ผมก็ซื้อในตลาดมา 4 ล้านเนาะ พอโอนย้ายปุ๊บ ตีใหม่ แตกครับผม คือแบบโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ย มันแค่ 13 ดาวนะเนี่ย ก็เลยคิดว่าเอองั้น ผมพอแค่นี้ดีกว่านะ เพราะว่า ตอนนี้เรา128ละ แล้วก็เราจะได้ save ตังค์มาด้วยเนาะ คือเวลาเราตีบวกเนี่ยนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปโถมนะครับ อย่าเพิ่งไปหัวร้อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเสียหายนะครับผมก็ save ไปก่อน save ไปก่อน เท่ากับว่าวันนี้เราได้ประมาณ 129 ดาวนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ เดี๋ยวก็ไปฟาร์มที่ Starfort 128 นะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็จะพยายามไปเรื่อยๆนะครับผม วันที่ 8 แล้วนะครับผมสำหรับตัวละครนี้เนาะก็ล่าสุดเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ Starfort 128 ดาวเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเรา กระเถิบมาที่ 130 ดาวแล้ว ก็ผมได้ตีบวกประดับไปส่วนหนึ่งก็เลยได้ Starfort เพิ่มเนาะ ก็ map นี้ถือว่าเป็น map ที่เงินเนี่ยเริ่มจะโอเคแล้วนะ มีแบบกองละ 300 แล้ว แล้วก็อาจจะต่ำสุดประมาณสัก 180 ถึง 300 ก็ถือว่าชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณสัก 2 ล้านกว่าๆนะประมาณสัก2ล้าน2หรือว่า2ล้าน5นะครับสูงสุดเนาะแต่คราวนี้เนี่ยประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือ ผมรู้สึกว่าตัวละครผมเนี่ย มันเคลียร์มอนเนี่ยช้าเกินไปนะเพราะว่าเราเนี่ย ยังใส่แบบเป็นอาวุธสีแดงสีส้มขออภัยนะครับผม ซึ่งอาวุธประเภท unique เนี่ยสีส้มเนาะมันก็ถือว่า สลับมอนระดับ Starfort 130 ดาวเนี่ยถือว่าช้าไปแล้วนะครับมันเคลียร์มอนไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเราต้อง ทำการเพิ่ม damage สักหน่อยก็คือต้องการให้มันกลายเป็นสีเขียวหรือว่าสีแดงนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอกลับเมืองไปทำอาวุธก่อนนะก็เดี๋ยวจะมาอธิบาย ให้ฟังคร่าวๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการเลื่อนขั้นเนาะคือต้องบอกก่อนนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูในคลิป Newbie Guidebook ได้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับว่าเรื่องของ การผสมของกับการเลื่อนขั้นเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะครับผมก็ใครที่เป็นมือใหม่เลยเนี่ยกลับไปดูได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดไปเนี่ย มันจะยาวนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยผมทำการเลื่อนขั้นแล้วกันเนาะ ซึ่ง การเลื่อนขั้นเนี่ยมันต้องใช้ตัว Gold Leaf ในการที่จะเราไปแลกตัวหินเลื่อนขั้นมาเนาะแต่ว่า โชคดีที่เมเปิลปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมมันมาบ่อยนะแล้วกิจกรรมเนี่ยก็ค่อนข้างจะแจกของพื้นฐานให้กับผู้เล่นมือใหม่เยอะนะซึ่งผมก็ ทันพอดีเลยนะตัวกิจกรรมให้แลก ตัวหินเลื่อนขั้นเนี่ยผมก็จะแลกเป็นตัว หินเลื่อนขั้นอาวุธนะครับผมก็ใช้ประมาณ10ก้อนเนาะ สาเหตุที่แลกเพราะว่า1คือแต้มมันฟรีนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้โกลีฟในการแลกเนี่ย มันใช้เยอะนะครับผมดูจากตัวอย่างเลยนะไอตัวหินเลื่อนขั้นระดับสีส้มเนี่ย1ก้อนใช้ประมาณ 4,500 โกลีฟอะซึ่งมันเยอะเกินไปที่ผมมองนะผมก็เลยคิดว่างั้น เราเล่นกิจกรรมแล้วก็เอามาแลกดีกว่านะอันนี้เราก็แลกมาแล้ว เดี๋ยวมันต้องใช้เงินอีกประมาณสัก50 ล้านนะอันนี้คือเงินที่ผมฟาร์มมาตั้งแต่วันล่าสุดเลยก็คือวันที่4นะครับผม ก็ได้มาประมาณ100กว่า อันนี้คือผมแอบเอาไปทำ Starfort ให้กับ ตัว mechanic ด้วยนะก็เลยดูว่าแบบเงินมัน เหลือประมาณนี้นะประมาณ100กว่าล้านนะครับผม โอเคเดี๋ยวทำการเลื่อนขั้นเนาะก็การเลื่อนขั้นคือเราจะต้องทำให้อาวุธเนี่ยเป็นเลเวลเต็มซะก่อนนะครับก็จะเป็นอาวุธสีส้มเลเวล20ก็เลื่อนขั้นเลยนะครับผมใช้หินเลื่อนขั้น10ก้อน แล้วก็เงินเลื่อนขั้นอีกประมาณ50ล้านนะอันนี้เราต้องถือว่าเป็นการลงทุนนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะเลื่อนขั้น ข้อดีของการเลื่อนขั้นนะครับคืออาวุธเราเนี่ยจะไม่เปลี่ยน แล้วก็เรื่องของ potential อาวุธหรือว่าตัวเฟรมเนี่ยทุกอย่างจะย้ายไปอันใหม่เป็นระดับที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เราผสมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนเซต แล้วก็ไม่แน่เนี่ยไอตัว potent เนี่ยอาจจะกลายเป็นสีม่วงสีฟ้าก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลื่อนขั้นเนี่ย มันจะ safe กว่านะครับแต่ว่าต้นทุนในการใช้ Gold Leaf หรือว่าทุนทรัพย์เนี่ยก็จะสูงกว่าด้วยนะครับผมตอนนี้ผมอาวุธเป็นสีเขียวแล้วแต่ก็ต้องเริ่ม up level เนาะ คลิปล่าสุดเนี่ยเราใช้เงินไปประมาณ60 ล้านเนาะแล้วก็ตอน EP 1เนี่ยใช้ประมาณ40 ล้าน ก็ตอนนี้คร่าวๆเนี่ย ผมน่าจะใช้ไปประมาณสัก100บวก50ก็เป็นประมาณคร่าวๆเนาะ150 ล้านละสำหรับID เริ่มต้นใหม่เนาะ ตอนนี้เราถือว่าเราอยู่กลางทางแล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือเราจะไปที่ ประมาณสัก Starfort 139 นะครับผม เดี๋ยวอธิบายเรื่องนี้นิดนึงนะครับผม ต่อไปเนี่ย ผมเล็งเอาไว้เนาะคือ 130 ดาวเนี่ยถือว่าเป็นแบบที่เราเก็บเงินโอเคแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้เลเวลเนี่ย ก็คืออาจจะ ทำ Starfort เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ อาจจะไปสักประมาณ 133 ตรงนี้เนี่ยได้เลเวลดี แต่ว่าเงินเนี่ย ผมมองว่า 130 ดาวดีกว่านะครับผม แล้วก็ให้ดีเนี่ย ก็ฟาร์มตัว Starfort 130 ดาวเนี่ย ไปอีกสักระยะหนึ่งยาวๆเลยนะครับ ถ้าเกิดจะเปลี่ยน map เนี่ย แนะนำให้เปลี่ยน map ที่ 142 ไปเลยนะ เพราะว่า 136 กับ 139 เนี่ย ผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ 139 ก็อาจจะโอเคเหมือนกันนะ แต่ว่า 136 ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ผมเนี่ยเป้าหมายคืออยากจะไป 142 ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว 144 เนี่ย เราอาจจะต้องมานั่งทำชุดเพิ่มนิดนึงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ เอาละนะก็ถือว่าจบ EP 2 นะครับ EP นี้ถือว่าเรา เดินทางมาถึงใกล้ครึ่งทางแล้วเออไม่ใช่ดิ เดินทางมาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวจะใกล้เป้าหมายที่ Starfort 144 แล้ว ก็สรุปตอนนี้เรา เสียงบประมาณไปประมาณ 150 ล้านเมโซนะครับ อันนี้แบบคร่าวๆเนาะอาจจะมีมากกว่านิดหน่อย บางทีก็อาจจะเป็นพวกค่าตีบวกนั่นนี่นะครับผม ต่อไปเราก็จะต้องทำของเพิ่มขึ้นนะ ตีบวกต่อแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ เรื่องของ Starfort เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติ เราอยากจะปลอดภัยนะ หรือว่าอยากจะแบบไม่อยากจะลำบากมากเนี่ย ผมแนะนำเลยให้อัพ Hyper Stat เพิ่ม Starfort เนี่ย เราสามารถอัพได้ประมาณ 4 เวลนะ เท่ากับว่าเราจะได้ Starfort เพิ่มขึ้นมา 4 ดาวนะครับสาเหตุที่ผมแนะนำเพราะว่า เวลาเราอัพตัว Hyper Stat เนี่ย ให้ใช้ตัวใบกิจกรรมที่มันแจกฟรีอ่ะ เพราะว่า คือถ้าเกิดเราอัพเวล1-4เนี่ย มันจะใช้ครั้งละประมาณ 30 ล้าน 35 ประมาณนี้แหละนะครับ ผมก็ เอาแค่ 4 พอ อันนี้ถือว่าผมมองว่าดีเนาะ ใช้ได้ทั้งตัวอย่างในกรณีที่เราฟาร์มเงิน หรือว่า ID ที่เราจะฟาร์ม อย่างเช่นตัวอย่าง 180 ดาวเงี้ย คือการที่เราตีบวก ขึ้นไปเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเรื่องของต้นทุนในการใช้จ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะใช้ตัวใบ discount ในการลดราคา Starfort เนี่ยผมมองว่ามันคุ้มค่าเนาะ เพื่อจะได้เป้าหมายในการที่จะไปฟาร์ม อย่างเช่นคุณอาจจะฟาร์มเลเวลเนี่ย คุณขาดอยู่ประมาณสัก 2 ดาวเงี้ย คุณก็ใช้ตัวใบ discount ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเกิดใครกังวลเนี่ยก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ซีเรียสกะว่าเออเดี๋ยว ไว้ถึงเป้าหมายแล้วเราค่อยกลับมา reset เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะ ผมก็เลยมองว่าการอัพ Hyper Starfort เนี่ยถือว่าไม่ได้แย่เกินไป ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายนะ อันนี้เนี่ยย้ำนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง ID Farm แล้วก็ ID หลักที่เราจะฟาร์มเลเวลเนาะแบบบางคนขาด 2 ดาว ไป Star Force 184อย่างเงี้ยก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับผม พวกนี้มันสามารถ reset ได้นะ แต่ก็จะแนะนำว่า อัพแค่ประมาณ4เลเวลเนาะก็พอละ อย่างผมเดี๋ยวอัพอีก2 เพราะว่ามันเป็นใบลดราคานะ ต้องอัพ2เวลนะครับ เนี่ย โอเค ออกอีกประมาณ15 ล้าน มันตัวใบ discount เนี่ย เราสามารถ แลกได้ในตัวกิจกรรมได้นะ กิจกรรมแต่ละรอบก็จะมีใบ discount ให้เรามาแลกนะครับ เห็นไหม ก็จะมีใบลดราคาบอกอยู่เนาะ ถือว่าแบบเยี่ยมนะเนี่ย ซื้อไปก่อน ครับ มันราคาพอไหมเนี่ย ผมกะว่าจะเอาสัก3-4 ดาวอะ ถ้าเรากด3ดาวก็อีกประมาณ100เฮ้ย พอเป๊ะเลยนะ โอเค สวยงามครับ ได้ Star Force อีก3ดาวเนาะ ค่าใช้จ่าย0นะครับ ฟรีเลย ตอนนี้เราก็จะมี Star Force อยู่ที่133 เห็นไหม ถือว่าเรา ประหยัดต้นทุนมาขึ้นเนาะเราประหยัดต้นทุนขึ้นนะครับผม ก็ตอนนี้เราขาดอีกประมาณสัก9 Star Force ที่จะไป144นะ แต่ว่าตอนนี้ผมเล็งที่142 ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คลิปนี้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP ที่ 3 นะครับ ใกล้ใกล้จบแล้ว ไปเจอกัน